STEAM4 มีส่วนช่วยตรงที่เหมือนเราจะคิดอย่างเดียวว่าเราทำเพื่อสังคมทำให้สังคมดีขึ้น แต่เราไม่เคยคิดเลยว่าการที่เราจะช่วยสังคมได้ไอสิ่งของเรามันต้องขายได้ด้วย เพราะถ้าเราจะช่วยไปเรื่อยๆ แต่เราไม่ได้อะไรมันก็จะช่วยได้แค่ระยะสั้น ดังนั้นมันจะต้องเอื้อกัน แต่ว่า STEAM4 นอกจากสอนวิธีแบบนี้แล้ว STEAM4 ยังสอนให้เราคิดเป็น step ว่าจริงๆแล้วไอสิ่งที่เรามาคิดมามันขายได้จริงไหมมันมีประโยชน์ไหมตอนแรกที่เข้ามาในโครงการแล้วแบบจะคิดขัดแย้งมากเลยว่าทำไมต้องขายได้ล่ะแต่เราก็คิดว่าถ้าของเรามีคุณค่าและมันจะพัฒนาต่อได้มันก็ต้องขายได้ต้องมีคนอยากซื้อ
พอ STEAM4INNOVATOR เข้ามาเนี่ยก็เปลี่ยน mindset จากที่แบบเอาไปแข่งขันเนี่ยสามารถต่อยอดเป็นธุรกิจได้ครับ ก็ชอบในด้านนี้อยู่แล้วด้วยทำให้ชอบเพิ่มยิ่งขึ้นไปอีกครับ ก็มีไอดอลเป็นอีลอน มัสก์ครับมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กที่ทำสตาร์ทอัพอะไรเก่งๆขนาดนั้นครับ
เรียนรู้แล้วทำอยู่และจะพัฒนาต่อค่ะ
ล้มแล้วลุกหรือล้มแล้วเลิก